น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมี
สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่ติดตามหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยว T.V มาตลอด วันนี้ผมมีโอกาสได้มาคารวะท่านผอ.ชลประทานจังหวัดสุรินทร์สืบเนื่องมาจากฝนทิ้งช่วง แต่ตอนนี้ผมได้มาที่ชลประทานเรียบร้อยแล้ว ส่วนรายละเอียดนั้นพี่น้องจะได้ฟังคำชี้แจงจากท่านผอ.ชลประทาน ตอนนี้ท่านยืนคอยอยู่แล้วครับผม
รากคน น้ำท่วมที่ไหนก็ต้องเสียใจด้วยกันทุกคน เพราะต้องพบกับความยากจน เหมือนคนหมดเนื้อสิ้นตัว บ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พญาเหยี่ยว T.V ได้มาเยี่ยมท่านผอ.ชลประทาน มีชาวบ้านเขาถามมาว่าชลประทานตอนนี้มีน้ำหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงไปประมาณ1 เดือนนะครับ แต่เท็จจริงประการใดก็ขอให้ท่านผอ.ชลประทานชี้บอกนิดหน่อยครับ รายละเอียดว่าด้วยฝนทิ้งช่วง
คือครับช่วงนี้ก็เป็นเข้าสู่จริงๆเข้าสู่ฤดูฝนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะครับ ประมาณกลางเดือน แต่ว่าก็จะมีฝนทิ้งช่วงนะครับ คือตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนาต่อเนื่องจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมคือเดือนนี้นะครับ ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งไว้นะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำของใน จังหวัดสุรินทร์ของเราทั้ง 16 อ่างนะครับ ที่มีอยู่ทั่วจังหวัดเรานะครับ ตอนนี้ก็มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณสัก 43% ของความจุนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่น้อยนะครับ ประมาณสัก 60 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตอนนี้อ่างสำคัญของเราคืออ่างเก็บน้ำห้วยเสนงกับอ่างเก็บน้ำอำปึลนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงตอนนี้มีน้ำอยู่ประมาณ6,200,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็คิดอยู่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของความจุ ส่วนอ่างเก็บน้ำอำปึลนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ7ล้านประมาณ7,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีน้ำอยู่ประมาณสัก 23-24% เท่านั้นนะครับ จะเห็นว่าในช่วงสัปดาห์ก่อนจะมีปริมาณน้ำฝนตกเข้ามาบ้างนะทำให้อ่างเก็บน้ำอำปึลกับอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงเนี่ยน้ำปริมาณน้ำไม่ได้ขึ้นมากนะครับ ถือว่าขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ลดลงไป ก็ถือว่าเป็นการทรงตัวคือน้ำเข้ากับน้ำออก ก็คือน้ำที่ใช้เพื่อการประปาก็จะเท่าๆกัน ช่วงนี้อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงก็ไม่ได้มีการปล่อยน้ำนะครับ เพื่อการเกษตรหรือเพื่อการ บ่อปลานะครับ
อืม
มีเฉพาะอ่างเก็บน้ำอำปึลเท่านั้นนะครับที่เรา ส่งน้ำให้กับ เกษตรกรที่เลี้ยงปลานะครับก็มีอยู่ด้านท้ายอ่างทั้งคลองฝั่งซ้ายและคลองฝั่งขวานะครับเราก็ปล่อยมาได้2
อืม
วันแล้วนะครับ
อืม
วันนี้ก็เข้าสู่วันที่3นะครับก็คิดว่าวันศุกร์นี้ก็คงจะเพียงพอนะครับแต่การปล่อยให้บ่อปลาก็ไม่ได้ปล่อยให้เยอะนะครับปล่อยให้เล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะว่าปลาก็จะต้องมีการถ่ายน้ำกัน
อืม
ทุกๆเดือนหรือเดือนครึ่งนะครับเราก็มีการเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับ หลังจากนั้นในวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะครับเราได้มีการผันน้ำจากอ่างเก็บน้ำอำปึลนะครับลงมาที่อ่างห้วยเสนงอีกเป้าหมายของเราคือประมาณ
อืม
1,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งปล่อยมาแล้วเมื่อวานนี้ 400,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับ
อืมอืม
ก็คาดว่าน่าจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี้ก็จะเพียงพอ ตามแผนที่เรากำหนดไว้จะทำให้อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงเนี่ยมีน้ำ ทรงตัวอยู่ที่ประมาณสัก6 ล้านกว่าๆลูกบาศก์เมตรนะครับเพื่อที่จะรอปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมานะครับในช่วงเดือนสิงหานะครับปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางชลประทานเองได้วางแผนการใช้น้ำนะครับในกรณีที่วิกฤตที่สุดก็คือไม่มีปริมาณน้ำฝนตกลงมาเลยนะครับ
<laughs> นี่แหละ
ไม่มีฝนตกลงมาเลยจนถึงเดือนปลายเดือนกันยานะครับต่อต้นเดือนตุลานี้นะครับหากไม่มีฝนตกมาเลยเนี่ยอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงเนี่ยในช่วงระหว่างนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะ
อืม
มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้กับพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์เทศบาลเมืองสุรินทร์ที่ใช้น้ำของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ
อืม
โดย เราประเมินไว้แล้วว่ายังมีน้ำใช้เพียงพอถึงเดือน ตุลาคมในปีนี้นะครับ
ปีนี้
ครับ
ครับท่านครับตอนนี้ก็ถือว่าเรามีแหล่งน้ำใหญ่คืออ่างอำปึล
ก็ใช่ครับ
จุน้ำประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
ตอนนี้มีน้ำที่อำเภออยู่ประมาณ7.5 ล้านครับ7.5 ล้าน
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์จุ
เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก20 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ
วายก็ยังออนแอเหมือนกันนะท่าน
ครับ ใช่ครับแต่ว่า
และทางนี้ก็ออนแอเหมือนกัน20%
ก็ถือว่าเป็นปกติของอ่างเรานะครับเพียงแต่ว่าเราไปเคยเห็นว่ามันแรงมากเลยในช่วงปี 62 นะครับ
ของ <laughs> นี่แหละเป็นห่วงตรงนี้เลย
ในส่วนปีที่แล้วเนี่ยในเวลานี้เรามีน้ำอยู่ร่วงในปีที่แล้วนะเรามีน้ำอยู่ถึงประมาณ 70% เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยฝนมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ
นั่น คนมา อืม
ทำให้เราเริ่มระบายน้ำแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยช่วงเวลานี้เราเริ่มมีการระบายน้ำลงไปแล้วนะครับแต่ในปีนี้เราไม่ได้ระบายนะครับดังนั้นที่กรมอุตุนิยมวิทยามีการ
ครับ เรา
ทำนายไว้นะครับว่าในปีนี้นะครับ มันในช่วงเวลานี้จะเกิดฝนทิ้งช่วงนะครับ
อืม
ก็อยู่ในช่วงของเดือนมิถุนาปลายเดือนต่อเนื่องจนถึงเดือนกรกฎาประมาณกลางเดือนนะครับก็ประมาณสักวันที่10เศษๆนะครับประมาณ16 17อะไรอย่างนี้นะครับก็เราก็รอดูว่าจะมีการจะฝนจะตกมาเมื่อไหร่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ ไม่ประมาทนะครับ
อืมใช่ใช่ใช่ครับ
ก็อยากให้ประชาชนเราเนี่ยครับใช้น้ำกันอย่างประหยัดนะครับ โดยเฉพาะชุมชนในที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆนะครับ
ก็
เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องทางการเกษตรเรานะครับ เริ่มปลูกข้าวก็คงจะช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎานี้นะครับ ถึ
อืมอืม
งจะดีนะครับคือยังไงเราก็ต้องไปเกี่ยวในเดือนพฤศจิกาธันวาอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะให้เราประหยัดน้ำกัน แล้วโดยเฉพาะชลประทานเรานะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะพยายามส่งน้ำ ในกรณีเสริมฝนเท่านั้นนะครับ การปลูกข้าวในปีนี้เราจะเน้นการ ใช้น้ำฝนเป็นหลักในการปลูกข้าวนะครับ ส่วนน้ำของชลประทานเองจะเป็นการเสริมฝนนะครับเนื่องจากว่า
อืมเชิญฝน
ทางอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่าปีนี้ฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 5% นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มากนะครับ ในเขตจังหวัดเราถือว่า 5% นี้ไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งเทียบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีฝนค่าเฉลี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20%
อืม
นะครับทำให้ พื้นที่บริเวณจังหวัดสุรินทร์เราโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำใกล้ลำน้ำนะครับ มีน้ำท่วมขังนะครับ แต่ในปีนี้ จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ 5% ขณะนี้ปริมาณฝนที่ตกลงมาแล้วนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 400 มิลลิเมตรนะครับ ที่สะสมมาตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบันประมาณ
อืม
400 มิลลิเมตร ซึ่ง เรามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,600 มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่า เขื่อนของชลประทานต่างๆ ที่มีอยู่ทั้งหมด 16 อ่างนะครับ
อืมอืม
สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อการอุปโภคบริโภคให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ด้านท้ายและพื้นที่บริเวณใกล้เคียงได้นะครับ พร้อมกันนั้นนะครับก็อยากจะ วิงวอนให้พวกเราช่วยกันประหยัดน้ำนะครับ น้ำคือปัจจัยสำคัญของเรา โดยเฉพาะปีหน้านะครับ ปีหน้าทางชลประทานเองหลาย ๆ แห่งนะครับที่เราเก็บน้ำไว้นะครับ เราจะ ลดการปลูกข้าว มีแผนในการลดการปลูกข้าวนาปรังนะครับ โดยเฉพาะเขตอำเภอเมืองเรานะครับ อาจจะมีการลดการปลูกข้าวนาปรังลง เนื่องจาก เก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคในช่วงปี 67 ที่จะถึงนะครับ
ครับ ตอนนี้ท่านผอก็ได้บรรยายว่าไม่ต้องตกตกใจเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ฤดูกาลก็ทิ้งช่วงนิดหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วท่านเดินไปดู <laughs> ให้เขาเห็นเดี๋ยวนี้เขาตกใจตัวนี้แหละ
นะฮะคือเนินดินนั้นก็คือจริง
เนินดิน
ๆ แล้วมันไม่มีมาก่อนนะครับ
เออแต่ก่อนนี้ครับ
มันเกิดจากที่ว่าในปี
อืม เออ
62 ที่เราแล้งนะครับ ก็มีหน่วยงานพวกเรามาช่วยกันนะครับมาขุดเพื่อที่จะหวังว่าจะมีน้ำซึมเข้ามาในตอนนั้นนะครับ
<laughs> ดินแรกน้ำอ่ะ
ครับไม่ใช่ตรงนี้ไม่ดินแรกน้ำครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เป็นขุดเพื่อที่จะเป็นบ่อซ้ำให้มีน้ำเข้ามาในช่วงที่มันแล้งเท่านั้นเองนะครับ
เออ
เป็นน้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าก็เลยกองดินละเกะละกะทำให้เราเห็นครับ ปกติมันจะไม่มีครับ
แล้วจะให้ท่านหางบเอาออกได้ไหมท่านเขามีเขาร้องมา เนี่ยตรงนี้
มันไม่มีความจำเป็นต้องเอาออกครับเพราะมันเท่าเดิมครับอันนี้ครับนะฮะ
มันเท่าเดิมอยู่แต่ว่ามองไปแล้วมันไม่ค่อยสวยวะ
ครับความสวยก็ต้องใช้เงินมันแลกกันมันผมว่ามันไม่คุ้มกันนะบางอย่างนะ
<laughs> ไอ้ดินแรกนะมันอยู่ฝั่งไหนท่านที่ผ่านมา
เอาเลยไปทางวัดปราสาทครับ
ไปวัดปราสาทถนนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ตอนเนินตรงนี้ก็โอ้โหนี่มันน่าจะ
อันนี้เป็นแนวคันดินโบราณนะครับเป็นคันดินโบราณซึ่งตอนนี้
เอา ครับผม
ระดับน้ำเนี่ย จริงๆอะต่ำกว่านี้แต่คราวนี้เขาจะมีวัชพืชขึ้นมันก็เลยมองเห็น
มองเห็น
ทำให้ไอ้นก มาอาศัยอยู่ได้นะฮะตรงนี้
<laughs> โอ้แม่
มันเป็นคันดินโบราณของเก่าเขาครับ
ท่าน
ตั้งแต่ก่อนจะทำเขื่อนห้วยเฉนงครับ
ครับ
ซึ่งมันจะโผล่อย่างนี้ทุกปี
ต่อไปเราจะเอาออกได้ไหมท่านไม่อยากให้นกไปขี้ใส่ตัวนั้น
<laughs> เอาให้มันเป็นธรรมชาติดีกว่าครับ
ธรรมชาติให้ไปอยู่ฝั่งโน้นไปผมมองไปแล้วหนึ่งบริบทตัวนี้โอเคผ่านไม่ผ่านไอ้ด้านนี้ก็ไม่ผ่านเอาออกสองจุดท่านตั้งงบมาเลยแล้วผมจะพาไปร่วมด้วยช่วยกันอีกทีหนึ่งผมต้องการให้มันแบบโล่งๆอย่าให้มีวัชพืชมาเพราะวัชพืชเวลามันฝังลงไปมันจะเกิดเหม็นเพราะบังเอิญมันอยู่ตรง จุดจมูกของบาดาลประปา
<laughs> ครับ
ที่จะส่งไปบ้านเรา
ครับ
งานนี้คือฝากนะงานฝากนะท่านนะ
ครับครับ คือเรามีการตรวจเช็คอยู่แล้วนะครับโดยของเราเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพน้ำเรามีการตรวจเช็คทุกเดือนแล้วมีการรายงานทุกเดือนซึ่งน้ำเราไม่มีปัญหานะครับพร้อมกันนั้นทางการประปาส่วนภูมิภาคเขาก็มีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับเป็นเรื่องปกติ
ทุกเดือนเลยท่าน ได้ ครับ
ครับเมื่อน้ำลดมันก็จะมีวัชพืชขึ้นมาบ้างเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ
ครับครับโอเควันนี้ก็พญาโยธีได้มาเยี่ยมมาเยียนมาคารวะท่านผอ.ชาวบ้านที่ร้องมาก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ความรายละเอียดท่านก็ได้ชี้แจงไปแล้วการจะทำไร่ทำนาต่อไปก็เอาไปปลายเดือนนี้ดีกว่าเนาะถ้าทำก่อนมันจะแห้งก่อนนะท่าน
ก็ควรจะมีฝนมาแล้วค่อยทำอะครับ
ค่อยทำอีกทีหนึ่งท่านฝากเป็นห่วงตัวนี้เองครับวันนี้ครับท่านผอ.ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวมีโอกาสต่อไปเดี๋ยวจะมาอีกทีเนาะ
ครับ สวัสดีครับ ครับยินดีครับ
ถ้าเกิดน้ำท่วมเร็วๆนี้ปลายเดือนนี้เพราะว่าปากใต้มันท่วมแล้วท่าน
<laughs> ครับครับ
ผมเลยเป็นห่วงท่านทีนี้เดี๋ยวผมก็จะได้บอกชาวบ้านต่อนะท่านนะ
ครับ
สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผอ.สวัสดีคร
ครับครับสัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ